คุณผู้ชมครับและตอนนี้พบอิทธิ์พิชิตโชคของเราอยู่กันที่หน้าร้าน EC Service นะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อมาหาพี่เจี๊ยบนะครับพี่เจี๊ยบอันนี้พี่ประหยัดก็นำทางเรามาอีกเช่นเคยนะฮะและพี่เจี๊ยบก็รอเราอยู่ข้างในเนี่ยเราตามไปดูกันดีกว่าว่าพี่เจี๊ยบจะได้เล่นเกมอะไรและที่สำคัญฮะจะพิชิตโชคไปได้หรือไม่ตามมาลุ้นกันตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย นี่ครับคุณผู้ชมครับรอผมอยู่แล้วนะฮะพี่เจี๊ยบของเรานะครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปจีนกับเรามาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไปจีนกับเราสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
ชอบไหมฮะ
ชอบค่ะอยากไปอีก
และฮ่องกงนี้ไปไหม
ไปค่ะอยาก
ไปนะ <laughs> ไปนะฮะถ้าไปเดี๋ยวยังไงต้องฝากนามบัตรไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปจับรางวัลใหญ่ถ้าได้
ค่ะ ได้
หนึ่งที่นั่งเลยฟรีเลยฮ่องกงผ่านรายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะฮะ
โอ้ จ้ะ
ซึ่งพี่เจี๊ยบก็ต้องไป2คนใช่ไหมฮะ
จ้ะ
เอาลูกๆไปด้วยใช่ไหมฮะ
ก็อยากไปอยู่แต่ว่าดูก่อนแต่ก็จะไปกับแฟนด้วย
ทำเป้าสัก900ชุดนะฮะก็จะได้ลูกไปด้วย
โอเคค่ะไม่ยาก900ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะโอเคติดวันหนึ่ง 4-5 ชุดสบายอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
พี่เจี๊ยบครับวันนี้พบอิทธิ์พิชิตโชคไม่ได้มามือเปล่าครับพี่เอาโชคมามอบให้พี่ด้วยครับแต่ผมมีเกม3
ค่ะ
4 5เลือกเกมใดเกมหนึ่งครับชอบเลขไหนครับ3 4 5ครับ
ชอบเลขสี่ค่ะ
ชอบเลข4นะฮะชอบเลข
เลขมงคลไปจีนก็ได้นั่งรถบัสคันที่สี่
นี่มันมีที่มา
แล้วก็รถบัสคันที่สี่นี่ได้ทองเยอะที่สุดเลย
นี่โอ้โหโอ้โหนี่คุณผู้ชมชนะแล้วเลข 4นะฮะเลือกมาแล้วนะครับเลข4นะครับเดี๋ยวเรามาฟังกติกากันทีหลังนะครับว่าเลข4จะคืออะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้ดิวกับพี่เจี๊ยบก่อนดีกว่าเลข4ถ้าทำได้มีเสื้อ
เวลาที่ไป อ่า
PSI ให้10ตัว
โอเค
นะครับแต่ถ้าไม่ได้พี่ประหยัดเขาพาผมมาทัวร์นี่นะเป็นไกด์กิตติมศักดิ์ให้ผมนะครับเราต้องแสดงความขอบคุณพี่ประหยัดด้วยการออเดอร์จานโอเค10ชุดตรงนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ผ่านรายการเลย
โอเค
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคนะครับและพี่เจี๊ยบโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเปลี่ยนแบบฟอร์มสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าเกมที่4พี่เจี๊ยบจะต้องเจอกับอะไรแป๊บเดียวจ้ะ คุณผู้ชมครับและหลังจากที่พี่เจี๊ยบแปลงร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พร้อมแข่งแล้วนะฮะอยู่ในยูนิฟอร์มของเราอย่างถูกต้องนะครับซึ่งพี่เจี๊ยบเลือกมาแล้วนะครับ3 4 5เลือก4เลือก4เลขมงคลของพี่เจี๊ยบนะครับเรามาดูว่าเลขมงคลจะเป็นอะไรเขาบอกว่าเกมที่4นี้แสนง่ายไม่ได้โม้หาโลโก้ PSI มา10อย่างแม้ทำได้ในเวลาที่เราวางของ10อย่างเสื้อ10ตัวโอเคเนาะ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับและถ้าโอเคพี่ประหยัดพร้อมแล้วนะครับที่จะจับเวลานะครับพี่เจี๊ยบมีเวลา30วินาทีเพื่อที่จะไปหาของที่มีโลโก้ของ PSI 10 อย่างมาวางไว้ตรงนี้นะครับเมื่
อย่ามาวางตรงนี้ ห้ามซ้ำกันนะ
อหมดเวลา30ห้ามซ้ำกันด้วยนะฮะแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับและห้ามเกินเวลาแม้แต่วินาทีเดียวภายใน30วินาทีนะครับตอนนี้พี่เจี๊ยบกำลังคิดอยู่เลยนะครับว่าวางอะไรไว้ตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้ครับถ้าพี่เจี๊ยบพร้อมแล้วจับเวลาเริ่มเลยครับพี่ครับไปแล้วครับคุณผู้ชมครับตามไปฮะโอ้โหเดินอย่างใจเย็นยิ่งนะพี่เจี๊ยบของเรา1มี30วินะครับพี่ผมว่าพี่รีบหน่อยดีกว่านะครับ <laughs> พี่ใจเย็นเกินนะฮะโอ้เข้าสต็อกกันเลยทีเดียวนะฮะ มี30วินะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้มาแล้ว3นะฮะมาแล้ว3ครับคุณผู้ชมครับไปแล้ว23วิครับพี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบต้องเร็วกว่านี้ครับเร็วกว่านี้อีกเยอะมากเลยครับโอ้พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบพลาดตรงไหนรู้ป่ะฮะ
อะไรคะไม่เดินใช่ไหมคะ
ตอนแรกอะครับ พี่เดินอย่างใจเย็นมาก พี่เดินเหมือนมีเวลาให้สักครึ่งวันอย่างนี้นะ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมีครับ30วิครับแหมคุณผู้ชมครับมาสำรวจกันสักหน่อยเนึงอันนี้เป็นโลโก้อันนี้โลโก้ PSI เหมือนกันฮะนับอันเดียว
ใช่ จ้ะ
นี่รีโมท PSI หนึ่ง นี่เครื่องนะฮะเครื่องนะฮะก็จะเป็น S9 นะฮะเป็น LB X1 แล้วก็เครื่อง OK อันนี้พระเอกของเราเลยนะฮะ OK แหมเสียดายจริงๆคุณผู้ชม
เอาใหม่ไหม
มีเอาใหม่ไหมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปประลองกันใหม่ที่ฮ่องกงดีกว่าเดี๋ยวเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับและในเกมนี้นะครับสำหรับพี่เจี๊ยบนะครับผู้ท้าชิงจากร้าน EC Service อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับเสียดายจริงๆนะครับที่พลาดไปเยอะเหมือนกันนะพี่
EC Service
เพราะว่าใจเย็นไปนิดนึงนะฮะ <laughs> ก็ปรากฏว่านะครับเราก็มีของปลอบใจให้นั่นก็คือเสื้อตัวนี้ฮะ
โอ้ขอบคุณ
เสื้อแบบฟอร์มตัวนี้ก็มอบให้ร้าน EC Service ไปเลยนะครับและร้าน EC Service ก็แน่นอนครับว่าออเดอร์จานโอเค10 ชุดนะครับเป็นของ PSI สาขาสุรินทร์นะครับสั่งผ่านรายการพบอิทธิ์พิชิตโชคเลยนะฮะและ เทปหน้าครับคุณผู้ชมครับไปดูกันว่าจะไปพบกับร้านไหนเล่นเกมอะไรและที่สำคัญจะพิชิตโชคกับเราได้หรือไม่สำหรับวันนี้เทปนี้ผมพี่เจี๊ยบพี่ประหยัดขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเควันนี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน คือความห่วงใยจากใจฉัน ให้ทุกวันโอเค
โอเค